Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็สวัสดีมิตรรักแฟนไอทีทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ห้า อันดับมือถือน่าซื้อราคาถูกมากๆนะครับ งบเนี่ยไม่เกิน สามพัน บาทเท่านั้นครับ สเปคคุ้มจัดเต็มมาให้สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเองครับ ใครที่ต้องการมือถือสักรุ่นหนึ่งนะครับที่ราคาคุ้มๆแล้วก็ไม่เกิน สามพัน บาทเนี่ยคลิปนี้ถือว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับที่ ห้า ครับ Xiaomi Redmi เอ ห้า ครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างจับต้องได้ง่ายมากๆเลยนะครับ คือตัวนี้ราคาเนี่ยเปิดตัวมาที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ก็คือราคานี้นะครับก็จะได้ในเรื่องของตัวอัตรา refresh rate ของจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยนะครับ แล้วก็สเปคต่างๆที่ให้มาเนี่ยถือว่าจัดเต็มมากๆกับราคานี้ครับ แล้วก็การดีไซน์เนี่ยก็ถือว่าสวยด้วยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการดีไซน์ฝาหลังนะครับ ก็ texture การจับการสัมผัสเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หกจุดแปดแปด นิ้วเลยนะครับ ส่วนจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชันสิบห้า มาให้แล้วนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็นตัว Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ครับ มีความจำนะครับ ตัวนี้จะให้แรมมาที่ สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เลยนะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยก็จะให้มาที่เลนส์เดียวก็คือ สามสิบสอง ล้านพิกเซล แต่ว่าจะมีอีกหนึ่งเลนส์นะครับ ก็จะเป็นเลนส์ เอ ไอ นะครับ ก็ f เนี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ การถ่ายวิดีโอนะครับสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล นั่นเองครับ แบตเตอรี่ก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ แล้วก็จะรองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ด้วยนะครับและราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ เปิดตัวเริ่มต้นมาที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ สี่ ครับ OPPO เอ สาม เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยอันที่จริงก็เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ราคาเนี่ยตอนนี้นะครับก็คือลดลงมานิดนึงนะครับ ก็คือราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วนะครับ คือราคาไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวสเปคเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบเลยแหละนะครับ ใครที่สนใจนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ส่วนจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็หลักๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องที่ค่อนข้างทนทานมากๆครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวดีไซน์ที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วมาให้นะครับ จอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ และ ซี พี ยู จะเป็น Dimensity หกพันสามร้อย เลยนะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ หน่วยความจำนะครับ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก นะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะให้มาที่ สอง เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือ แปด ล้านพิกเซล บวกเลนส์ เอ ไอ อีก หนึ่ง เลนส์ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ และก็จะรองรับการชาร์จไวเนี่ยมาที่ สี่สิบห้า วัตต์เลยครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ สาม ครับ Honor เอ็กซ์ ห้า บี Plus นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นใหม่นะครับของทางแบรนด์ Honor ที่ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของตัวราคาเนี่ยอาจจะเกินงบไปนิดหนึ่งเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยในเรื่องของราคาด้วยนะครับ คือราคารุ่นนี้นะครับเปิดตัวมาที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ ก็ถือว่าราคาดีเลยนะครับสำหรับราคาเปิดตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ารวมคูปองส่วนลดแล้วเนี่ยก็อาจจะได้ในราคาที่ สองพันเก้าร้อย กว่าบาทนิดๆนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ น่าจะอยู่ราคานี้แหละ ถ้าเกิดว่ารวมคูปองแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อในเรื่องของตามร้านทั่วไปนะครับ ร้านตู้แถวบ้านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ราคานี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าราคา สองพันเก้าร้อย เนี่ยน่าจะอยู่ที่ราคาออนไลน์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ มาให้นะครับ ส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็นตัว Helio จี สามสิบหก นะครับ ความเร็วที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ หน่วยความจำนะครับ ก็จะให้แรมมาที่ สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ ส่วนกล้องหลังก็จะให้มาที่ สอง เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวกเลนส์ เอ ไอ นะครับ F เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดก็อยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จที่ สิบ วัตต์มาให้นะครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับราคาเปิดตัวครับ อันดับที่สองครับ TECNO Spark GO วัน นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนั่นเองครับ ก็จากแบรนด์ของ Tecno เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของความคุ้มค่า และก็ในเรื่องของตัวดีไซน์ที่เกินราคาไปเยอะเลยนะครับ ส่วนราคารุ่นนี้เนี่ยก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าราคาดีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารวมคูปองส่วนลดแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ราคานี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ หก จุดหกเจ็ด นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เลยนะครับ ส่วน Android เนี่ยก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน สิบสี่ นะครับ ซี พี ยู จะมาพร้อมกับตัว Unisoc ที หกหนึ่งห้า ครับ ความเร็วที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ โดยความจำรุ่นนี้ก็จะให้ แรม มาที่ สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเลนส์เดียวครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดก็อยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับราคาปกตินะครับ อันดับที่หนึ่งครับ Nubia วี หกสิบ Design นั่นเองครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์ของ Nubia นะครับ ที่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ สำหรับราคานะครับ ตัวนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งจุดเด่นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เนี่ยให้ความจำเนี่ยเยอะมากๆนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับ กับราคาที่ไม่เกิน สามพัน บาทเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจรุ่นนี้เนี่ยผมว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ก็ส่วนในเรื่องของตัวดีไซน์เนี่ยนะครับ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเอ่อตัวรุ่นดีไซน์นะครับ ดีไซน์ก็ต้องสวยและก็พรีเมียมมากๆอยู่แล้วนะครับ ดูจากภาพเนี่ยก็น่าจะรู้เลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยราคาน่าจะแพงแน่นอนนะครับ แต่ว่าราคาไม่เกิน สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นกันนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นั่นเองครับ ส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน สิบสาม นะครับ ซี พี ยู จะเป็นตัว Unisoc ที หกศูนย์หก นะครับ ความเร็วที่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ หน่วยความจำจะมาพร้อมกับตัว แรม สี่ กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มาให้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องหลังจะให้มาที่ สอง เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดก็อยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับ และแบตเตอรี่เนี่ยก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะครับ ช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแค่ช่องแนะนำมือถือที่บอกสเปคแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดมากนักนะครับ ใครที่ต้องการเจาะลึกในเรื่องของตัวสเปค แล้วก็การใช้งานมือถือต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องหาช่องรีวิวมือถือโดยเฉพาะนะครับ ก็มีหลายช่องหลากหลายช่องเลยบน YouTube นะครับ ก็สามารถหาดูกันได้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ